สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็สั่งพัสดุมาชิ้นหนึ่งนะผมนะเดี๋ยวมาดูว่ามันคืออะไรมาลุ้นร่วมกันนะผมนะเป็นของที่ผมรอมานานมากๆผมนะนี่ครับ เสียงเขย่า ครับผม ข้างในอาจจะเสียงก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กเลยนะผมนะ อืมเอามาตัดกันเลยครับผม อ่าไม่ใช่ครับผมจะตัดต้องตัดรางก่อนนะรางลิ้นกันนะผมนะ เอาผม แกะพร้อมกันนะมันคืออะไรครับผม จื้อแล้วก็ตัดข้างๆอีกอันนึงผม นะ ตัดไปเลยครับผม ลุ้นพร้อมกันมันคืออะไรครับผมนะผมรอมานานมากๆผมตัดกลางครับผม เอามานานมากครับผมนะ ขนาดผมนี่ดูหนังดูดูหนังรอเลยครับผมนะ ดูหนังรอเลยนะผมนะ ย้อนไปอีกทีนึงครับผมนะคือเปิดมาแล้วผมคืออะไรผม มาดูกันนะผม จืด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  ครับผมแกะอันนี้ครับผมมันคืออะไรครับผมนะกล่องเล็กๆครับผมนะ นี่มาดูกันผม แต่เขาห่อมาไม่ bubble มาเลยครับผมนะ อันนี้คือไม่มี bubble นะผมนะ นี่โอ้โหอันนี้คืออันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะผมนะ ถ้าเอา bubble มาให้สักหน่อยก็ดีนะผมนะนี่ดูของไหนผม อืมจืดจืดจืดนะผม เป็นไกอาร์นะผมนะเป็นงานโชโดนะผมนะนี่ อางานโชโดนะผมนะ นี่ครับผม แล้วก็ต่อไปก็ไดน่านะผมนะไดน่านะ นี่ครับผม ไดน่านะ สั่งมาครับผมต่อไปก็เป็นทีก้านะผมนะ ทีก้านะผม นี่สั่งมาสามตัวเลยครับผมนะ ครบเซตนะผมนะนี่ สามตัวนะนี่ เดี๋ยวผมว่างจะมารีวิวให้ดูนะผมนะนี่นี่ไดน่านะผม อันนี้มาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะผมนะนี่ แกะอานะนี่ สามตัวนะผมครบเซตนะผมนะเออ วันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปไปดูที่หลังนะผมนะ